โครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล Stronger Together สถานีตำรวจภูธรบางระกำ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกกรวิทย์ อ่อนทอง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางระกำ การแก้ไขปัญหาด้านยาเสพติดในชุมชน ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานีตำรวจภูธรบางระกำ โดยพันตำรวจเอกกรวิทย์ อ่อนทอง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางระกำ พร้อมด้วย ชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน ได้ดำเนินการตามโครงการชุมชนยั่งยืน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บ้านประดา หมู่ แปด ตำบลบึงกอก อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก พบปะผู้นำและพูดคุยกับประชาชนบ้านประดา เพื่อให้เข้าใจแนวทางการดำเนินงานและจุดมุ่งหมายของโครงการ โดยการหาข้อมูลจากชุมชน นำมาปรับใช้ในการดำเนินโครงการให้ได้ผลประสบความสำเร็จตามที่คาดหวัง แนวทางการแก้ไขปัญหา สถานีตำรวจภูธรบางระกำ ดำเนินการตามโครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนพบปะผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น และแนวร่วมในการดำเนินโครงการให้สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ เข้าพบชาวบ้านในชุมชน เพื่อให้ได้ข้อมูลในเชิงลึก เพื่อนำมาปรับแผนการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น